แม่สอดต้านภัยแล้งผู้นำหมู่บ้านร่วมกับเจ้าอาวาสวัดโพธิคุณห้วยเตยออกลาดตระเวนพิทักษ์ผืนป่าต้นน้ำสานต่อโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อประจำปี 2564 ค่ะ พระครูดร.สุธีวุฒิคุณรองเจ้าคณะอำเภอแม่สอดรูปที่ 1 เจ้าอาวาสวัดโพธิคุณห้วยเตยผู้นำทางจิตวิญญาณของพี่น้องชาวตำบลแม่ปะและอำเภอแม่สอดร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 กองกำลังนเรศวรเจ้าหน้าที่ทหารชุดนักรบสีน้ำเงินหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชุดสายตรวจปราบปรามที่ 1 สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญพร้อมด้วยชาวบ้านตำบลแม่ปะทั้ง 12 หมู่บ้านจัดกิจกรรมออกหน่วยลาดตระเวนแนวเขตป่าชุมชนเพื่อหาแนวทางบริหารจัดการน้ำสร้างฝายมีชีวิตสานต่อโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้เกิดความยั่งยืนประจำปี 2564 หมู่บ้านห้วยหินฝนหมู่ที่ 6 ในอดีตมีราษฎรชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ลำปางสุโขทัยและตากอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่แต่เดิมเป็นพื้นที่สีเขียวมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าไม้สัตว์ป่าเป็นแหล่งอาหารแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนได้ถูกราษฎรและกลุ่มนายทุนเข้าบุกรุกแผ้วถางป่าสงวนแห่งชาติและป่าชุมชนที่ราษฎรอาศัยอยู่ ทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝนที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับเป็นพื้นที่แห้งแล้งมีการเผาป่าเกิดปัญหาหมอกควันลำน้ำตื้นเขินแห้งขอดจนเป็นปัญหารุนแรงถึงขั้นวิกฤตจนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลแม่ปะทั้ง 12 หมู่บ้านและพระมหาวิบูลย์พุทธยาโนเจ้าอาวาสวัดโพธิคุณห้วยเตยในสมัยนั้นต้องออกมารวมตัวกันขอมีส่วนร่วมในการป้องกันอนุรักษ์ฟื้นฟูผืนป่าจึงได้จัดทำโครงการป่าชุมชนบ้านห้วยหินฝนขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีการบริหารจัดการอย่างมีระบบและได้ขอคืนผืนป่าจากหน่วยงานภาครัฐตามนโยบายของรัฐบาลทำให้หยุดปัญหาการบุกรุกทำลายผืนป่าบ้านห้วยหินฝนลงได้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการอนุรักษ์ผืนป่าต้นน้ำได้แก่แหล่งต้นน้ำขุนห้วยวังมอมแหล่งต้นน้ำขุนห้วยน้อยแหล่งต้นน้ำปางมโนราและแหล่งต้นน้ำวัดโพธิคุณที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยลึกไหลหล่อเลี้ยงผู้คนชาวตำบลแม่ปะและอำเภอแม่สอดให้ได้มีน้ำกินน้ำใช้อุปโภคบริโภคบรรเทาภัยแล้งโดยมีการจัดตั้งกองทุนอนุรักษ์ผืนป่าต้นน้ำกองทุนคณะกรรมการป่าชุมชนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมฟื้นฟูผืนป่าออกหน่วยลาดตระเวนพิทักษ์ป่าเพื่อให้ลูกหลานและเหล่ามวลมนุษยชาติได้ใช้ประโยชน์รวมกันอย่างสูงสุดสืบต่อไป